รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุสุสังรปเตปัญญัง อัปปมัตโตวิจักขโน ติ ธรรมิกถานวโรโอกาสปัจนี้อาตมาภาพทั้งสามรูปจะนำเอาสัจธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้มาชี้แจงแสดงเป็นพระธรรมเทศนา โดยเทศเป็นทำนองสรพัญญกถา ในเรื่องเศษของกรรม แต่ก่อนที่จะเทศในเรื่องเศษของกรรมเป็นทำนองสรพัญญกถานั้น ซึ่งอาตมาภาพจะหันมาสมมุติสมัญญาซึ่งกันและกันเสียก่อน ว่าวันนี้พระที่มาเทศร่วมกันนั้นมีอยู่สามรูป คืออาจารย์ทองดาโชติปัญโยและก็อาจารย์ร้นทิตตโมพร้อมด้วยอาตมาภาพอาจารย์สดใสเตชะทโรฉะนั้นเพื่อให้สะดวกทั้งญาติโยมผู้ฟังและกับพระผู้เทศอาตมาจะหันมาสมมุติสมัญญา ซึ่งกันและกันเสยว่าพุทโธธรรมศาสเนนิสินังสมนามิ จะขอสมมุติพระเดชพระคุณเจ้าพระอาจารย์ทองดาโชติปัญโยได้รับหน้าที่ของยายพาลี ซึ่งเป็นภรรยาของเฒ่าพาโล ส่วนที่อยู่องค์กลางนี้ก็คืออาจารย์บุญล้นทิตธรรมโมซึ่งอยู่วัดอัมพวันบ้านดอนโบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ขอให้ท่านรับหน้าที่พระศรีรโสรส ผู้เป็นพระธุดงค์สัญจรมาจำพรรษาอยู่ที่บ้านปัจจันตคามขอถวายจันทร์ร้นส่วนหน้าที่ของเผ่าพะโล อาตมาภาพจะเป็นผู้รับหน้าที่นี้ฉะนั้นในโอกาสบัดนี้ก็เป็นวาระดิถีอันดีอันงามแล้วขอเชิญญาติโยมทั้งหลายได้สดับตับฟังของหน้าที่พระศรีรโสรสสืบต่อไปณกาลบัดนี้เทอญ
ธรรมกถานวโรกาสต่อแต่นี้ไป อาตมาภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งยาจนะกรรมคำสมมุติสมัญญาฉันทานุมัติ จากเจ้าพระสังฆชินบุตรพุทธชินโนรส ซึ่งท่านมีนามปรากฏตามโลกียโวหารท่านมีนามว่าอาจารย์สดใสเตชะทโร ท่านนี้ก็สถิตสำราญอยู่ที่วัดบ้านดอนโบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม วันนี้เป็นโอกาสอันดี ที่ท่านได้มาโยกย้อนโอนตำแหน่งแบ่งหน้าที่ให้อาตมาภาพรับหน้าที่ของพระศิระโสรสกำหนดเป็นบุพประโยคของตนแห่งการเทศนาในนิทาน ทำเรื่องเศษของกรรมสืบต่อไปใจความว่า อติเตกาเลในอดีตกาลนานมาแล้วสมัยนั้นพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรหรือทีปังกระเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์ทรงยังพระธรรมคำสั่งสอนไปทั่วชมพูทวีป สิ้นกาลและนานมาตถากาเลในการนั้นยังมีพระภิกษุแก่รูปหนึ่งซึ่งบวชเมื่อตอนแก่ภายหลังได้ชื่อว่าพระศีลโสรส ท่านนี้ก็มีคุณสมบัติคือมีศีลและอาจาระน่าเลื่อมใส ในการต่อมาท่านก็ออกธุดงค์ ไปทั่วชมพูทวีปหรือไปทั่วปัญจตประเทศ เมื่อไปถึงหมู่บ้านปัจจตคามก็ไปเห็นวัดร้างหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่ชายป่าไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านนัก จึงคิดว่าตอนนี้เป็นต้นฤดูฝนแล้วก็ควรที่จะหาที่พำนัก สักระยะก่อนเมื่อพ้นฤดูฝนจึงจะดำเนินต่อไป เมื่อท่านคิดแล้วเช่นนั้นก็จึงเข้าไปอาศัยอยู่ที่ศาลาเก่าหลังหนึ่ง ตื่นเช้ามาก็ออกภิกขาจารบิณฑบาตตามหมู่บ้านปัจจตคามเป็นต้นมาก็มีนะกาละทั้งนั้นแล
โอกาสบัดนี้อาตมาภาพ ผู้ได้รับแล้วซึ่งหน้าที่ของเฒ่าพาโล ก็จะได้เดินนำหน้าที่ของตนสืบต่อไปจะเป็นเนื้อในใจความว่าณหมู่บ้านปัจจันตคาม ยังมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นผู้เป็นสามีนั้นชื่อเฒ่าพาโล ส่วนผู้เป็นภรรยานั้นชื่อว่าเฒ่าพาลี ได้อาศัยอยู่ที่ใกล้บ้านจันปัจจันตคามเมื่อเห็นภิกษุได้มาจำพรรษาอยู่ที่บ้านปัจจันตคามอย่างนั้น อยากจะปรึกษาหารือกับภรรยาของตน จึงออกเอ่ยเผยวาจาเป็นทำนองกลอนภาคอีสานดังต่อไปนี้ขอเชิญญาติโยมได้สดับตับฟังสืบต่อไป ว่าละลามสิทธิเรศมาคุณมงคลยามเลิศเวไลเราเกิงลวดนามนมุสาธุชนเสือเราเกลือขอพุทธศาสตร์ฟังโอวาทสิเกาอย่างเอาห่วงดอกพวงวิง นะฟังฟังไปตลอดสิ้นจนกระทั่งอาวสานจังสิเห็นผลงานบ่เป่ารู้ได้ดูดังฟังฟังดูนิท่านเข้าโบราณเฮาดอกเป่าสู่เป็นนิท่านตั้งแต่ผู้ดอกปังเข้าเก้าปะโถมมาไผทำกรรมบ่อาจโมมผลสิทรงน้ำสนองเก่าเจ้าของทำเองดอกตัวดีสนองใสนะไปผู้ทำดีไว้ดอกผลดีจะต้องตอบทำมาชอบตัวตาดอกผลได้กลับไปเสียง นะกรรมที่ทำก็เกลือแม่นสีน้อยก็มีผลติดตามตนสนองน้ำบ่เลิกไกลดอกลาล่างนางฉันสินำมาอ้างเทศนาดอกที่อ่านเป็นธรรมะบรรณาการฝากกะยุมตุกตุการในบ้านแม่ นางเกินมนุษย์ บัดนี้งูเมาในท่านก่อนดอกต้นทรงยุ่มประสงค์อยากรู้ถ้าฟังแลดอกก็เลยนางฉันสิเผยบทตอนน้ำมาก่อนในเรื่องเผาพระโลกเป็นซื้อเสียงฟังสำเนียงซื้อข่อยอารมณ์ปล่อยดอกว่าพัง นะเท่านั้นบ่กี่การงานเรียกขยันลายอาหารกินเลี้ยงง่ายกะมากไม่หาไว้นางเท่าสันไฟสันของเฮวันมุงกะตาหากก็เกียดปูปลาหอดใจขายแลกแดงดอกเฮงไว้ขมังนี้นางคนขยันตอนนี้ดอกพี่มังไอ้สังน้อมไฟอดออมสินทรัพย์สิมากมุนดอกไฟนามนะเพิ่นว่าจอกจันพาดอกปุกลามปลายตีนสวยซ้ำซาลากิรินจำกุนนะคนผู้สั่งอนุดอกผู้หันเพิ่นสอนสั่งฟังแล้วจำจังขอนคำเว้าที่เพิ่นจา ง คำว่าจอบจนผ่านั้นได้แก่คนขยันมันแสวงหาทรัพย์ดอกเมสนกะทนได้นะทุกปันไดกะทนสู่รผู้รันปันกะเตียวสู่ลูกเดียวเอ็ดสร้างบ่วังทิมดอกลาถอยนะผู้จังสีเมื่อชีวิตไปคอยเข้าแก่สบายตัวสบายหัวสบายองค์อยู่ทางส่งเสริมอิ่มนะผู้เกเรแต่ต้นก้นดอกการงานที่กันก่อสิได้ขอดเข่าเลี้ยงเศร้าทาอยู่กิน นะฮอดสิพากัดกินดอกคนว่าผู้ป่านี่ละสวยซ้ำซาลากิรินจำกุนนะสังแต่คนมันเบาว่าตีเฮาว่าเกินตูบ่อยู่สมผู้เฒ่าขยันหายในเตรุมนะจังมันคอยอยากรู้รู้กะเรื่องของฉันหนักกะบานหัวมันซาไรจังมายืนนะศูนย์จังเว้ยเกียรติจังเว้ยหาจิงข้อคนเอ้ยบ่เคยปล่อยสังในว่าเท่าภาลีกะสัมบาทรงสิเข้ารถไฟขาว นะมวนมลูกและเต้าเขากะจมทั้งหญิงชายเฮ็ดไปตายเอียงคักบ่พักเศร้าเราเศร้ายังมาว่าปวดหลังวินนาเราเหมือนซาปวดหัวเขาเขาผัดเองเฮ้ยว่าว่าตายสำเนียงกังเคย ดามเนื้อเคยเฮ็ดอดบ่ได้บ่อยากอยู่เฉยๆอย่าสติจะเลยภาษาเราคนเฒ่าดามญาติมันพากันเบาว่านอนตายอยู่ซื่อๆไล่เข้าทาดสู่มือหรือสิยังดอกจูเป็นนะเห็นกับตามาแล้วหลายเลี้ยวจังได้ว่าทางวาสนาผู้เฒ่า เราเข้าเนี่ย นะบ่ตั้งการนานั่นดอกเดิมนะสาตัง จังมันสั่งคนเย่ยเฉลยความเมาใจว่าที่ตับบักไก่บ่เศร้าสั่งบ่แปงแห้งยังมีบ่อยู่บ่หน่อยสิเศร้าเฮ็ดกะเสียผลคนผู้มั่นไขจ่าว่าไปบ่ต้องซ้ำเห็นเฮาทำเฮาสั่งกลัวเฮาสิได้ลืมจังพากันเบาพื้นยันหย่อผู้อื่นเขาสิเป็นถามเถ่าผ้าลี่บังกะดอกเล่าคือสิหัวจักคนผู้เว้าพื้นอยู่ว่าน้องใหญ่น้อ
โอกาสวาระต่อจากนี้ไปอาตมาภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งคำสมุติสมัญญาฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณเจ้าสมาธิโนนซึ่งท่านก็มีนามปรากฏตามศาสนโวหารว่าท่านอาจารย์สดใสเตชะทโล
วันนี้ท่านอาจารย์สดใสท่านได้มาสมมติให้อาตมาภาพรับหน้าที่ของเฒ่ายายพาลี ซึ่งเป็นภรรยาของเฒ่าพาโล บัดนี้หน้าที่นั้นก็ได้มาถึงแล้วอาตมาภาพจะได้ดำเนินตามหน้าที่ของตนสืบต่อไป ก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายรับฟังพระธรรมเทศนาโดยสัจจะเคารพเทิน นามาโทนรันตนันตยัสสาน มาภิวันธนาวาน อังคารวาวายคุณแก้วดอกน้อยสามสุนันโตโยมจงต่างคอยเงียงสดับเสียงนะโยนิโสตึกตองเหตุผลได้หาคนนะมาโตตายแล้วหวังพรมาคู่แม่น้ำใหญ่ นะเกินสู่ทาสักขาไหล สู่สวรรค์สันเก่าอยากข้าเว้าตั้งแต่กันแม่แม่ นะนาโอกาสบัดนี้นานมาฟังเทศนาเสียงเรื่องยังยังให้สว่างสัวป่าเดียวเดียวควมนะเอียงมาทางนี้จานท่องดาสิเสียเทศแลสู่ฟังพ่อยพวกพี่น้องหายของฟังกระจายนะเอาละในตอนนี้ฟังบทสอนนิทานก่อนสิเทศต่อขอเรียนเชิญทุกท่านฟังตานนานแถลงนะ